ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทกับผู้คนมากขึ้นผ่านการใช้งานสื่อต่างๆบนโลกออนไลน์ที่ไม่ได้มีแค่สื่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบริการอื่นๆที่ครอบคลุมชีวิตประจำวันของผู้ใช้งานรวมถึงธุรกรรมทางการเงินซึ่งทำให้เกิดมิจฉาชีพออนไลน์กลายเป็นภัยไซเบอร์รูปแบบหนึ่งที่มีผู้คนตกเป็นเหยื่อส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก นางสาวอานิซะเงาะแมค้าขายน้ำปัน่นตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์จากการสั่งสินค้าแต่ไม่ได้รับสินค้าเลาว่าได้สั่งลูกตาลจากกลุ่มขายของใน Facebook เห็นว่าแม่ค้าโพสต์ขายลูกตาลในราคาถูกจึงตัดสินใจสั่งซื้อในราคา2,000กว่าบาทเพื่อที่จะนํามาขายที่ร้านแต่หลังจากโอนเงินไปแล้วถังต้นโพสต์ก็ได้บล็อก a c e b o o k หนีไปจึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดําเนินคดีสั่งลูกตาลสด เป็นลูกตาลสดอะค่ะใช่เราขายน้ำน้ำลูกตาลปั่นไงที่ร้านสั่งจะสงขาแชทในในเฟซบุ๊กเขาโพสใช่เขาโพสแล้วเราก็บอกว่าเออุอยลูกตาลเยอะเราสนใจแต่ว่าเราไม่ได้อินบ็อกเขานะ mm hmm. เขาอินบ็อกหาเรา mm hmm. อ่าแล้วเขาโทรหาเราด้วยว่าเขาก็ส่งรูปมาเนี่ยกำลังจะส่งนะเขาเช็คเครดิตเขาได้น้านู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ไงเออเราว่าส่งจริงใช่ไหมคะเราก็ถามนะพออเพราะเขาจะเป็นลูกค้านะเราก็ถามแหละเออ เขาก็ตอบและทรงจริงนู่นนี่นั่นแล้วก็โอเคก็โอนไปเพราะว่าเราก็เชื่อใจอ่ะนะโูกตาลสดเขาไม่น่าจะหลอกอะไรแบบนี้ไงสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเปิดเผยข้อมูลสถิติคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพราบาว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์พศ2560ตั้งแต่ปี2565จนถึงปี2567ในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานี มีคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจำนวน1,924คดีสร้างมูลค่าความเสียหายสูงถึง111ล้านบาทขณะนี้นะครับภัยที่กำลังคุกคามพี่น้องประชาชนอยู่นะครับโดยที่พี่น้องอาจจะไม่รู้ตัวนั่นก็คือภัยทางช่อโกงทางออนไลน์นะครับมีผู้ถูกหลอกสูญเสียทรัพย์สินไปทั้งสิ้นเฉพาะมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจนะครับ1,900 24รายมูลค่าความเสียหาย111ล้านบาทเศษนะครับนี่คือที่มาแจ้งความที่ไม่มาแจ้งความก็มีอีกเยอะนะครับเนื่องจากอาจจะเสียหายน้อยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่อยากจะให้มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับเพื่อจะได้ตัดวงจรในการที่จะเขาจะไปหลอกลวงคนอื่นอีกที่พบมากที่สุดก็คือหลอกให้ลงทุนโดยอ้างว่าลงทุนน้อยและกำไรสูงเวลาสั้นนะครับเช่น เพียงแค่ร่วมกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ในโซเชียลเราก็จะได้กำไรทันทีเลยนะครับมีผู้เสียหายหลายรายมากนะครับขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แจ้งเตือนประชาชนหลังจากได้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการติดต่อเหยื่อผ่านสื่อโซเชียลตามแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อหลอกให้โอนเงินซึ่งมิจฉาชีพจะใช้กลลวง3หลอกได้แก่หลอกให้กลัวหลอกให้โลภและหลอกให้หลงเพื่อให้เหยื่อตายใจ ถ้าเป็นเจ้าที่ของรัฐไม่มีหน่วยงานไหนที่จะติดต่อทางท่านทางโซเชียลหรือทางแพลตฟอร์มต่างๆทางไลน์ทาง Facebook ไม่มีนะครับถ้ามีสิ่งเหล่านี้ท่านตัดการพูดคุยได้เลยนะครับท่านยังคาใจสงสัยอยู่เชิญไปที่สถานีตํารวจใกล้บ้านของท่านนะครับนำเรื่องดังกล่าวนี้ไปสอบถามถ้าท่านสงสัยว่าท่านถูกหลอกแน่นอนนะครับสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทําก็คือกดโทรศัพท์เลครับหนึ่นะครับ,รบซึ่งเป็น สายด่วนทางออนไลน์ซึ่งทางรัฐบาลร่วมกับทุกภาคีเครือข่า,ขายในการที่จะสกัดรับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็ปิดบัญชีก่อนทันทีแล้วท่านจะได้รับความจริงทั้งนี้ประชาชนควรให้ความสำคัญในการรู้เท่าทันสื่อเพื่อให้ตนเองไม่ตกเป็นเหยื่อของภยัยไซเบอร์ในขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างก็เร่งสร้างการรับรู้แก่ประชาชนเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและมีภูมิคุ้มกันในการใช้สื่อโซเชียลในยุคดิจิทัล